สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 18.5ตัวเต็มใหม่ล่าสุดมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับเพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 18.5ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 18.5รองรับ iPhone ใรุ่นต่างๆที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 18.4.1ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรีลล่จะเป็นยังไงเวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหนเราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 18.5บน iPhone 16 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้น46คะแนนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องส่วน Multi Core เพิ่มขึ้น29คะแนนเราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้น1 4 9คะแนนความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้นความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไงเราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหนโดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากันและตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากันเริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่100%เท่ากันสุขภาพแบตเตอรี่เท่ากันในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับเพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับจนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 16 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอสแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆอาจทําให้จอแสดงผลเสียหายเกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไปหรือที่เรียกว่าอาการจอเบรนได้ครับดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทําการทดสอบนะครับเพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง1ชั่วโมงทําการทดสอบทั้งหมด3ครั้งสําหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่50%เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับจากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติโดยตั้งเวลาไว้1ชั่วโมง15วินาทีอีก15วินาทีเพื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับโดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับสว่างตลอดไม่ปิดเลยดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผลการทดสอบ3าครั้งบน iPhone 16 Pro Max ปรากฏว่า iOS 18.5ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นโดยใช้ไปหเรหลือ99%ในขณะที่ iOS 18.4.1ใช้ไป2%อเรหลือ9การการอัปเดตเป็น iOS 18.5บน iPhone 16 Pro Max ความเร็วเพิ่มขึ้นแบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตก,กันต่อได้เลยนะครับ iOS 18.6มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนในเดียวนี้ครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจในการทําคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ